สำหรับเกม Blue Archive แม้ว่าตัวเกมจะเต็มไปด้วยเหล่านักเรียนสุดน่ารัก และอีเวนท์ที่เต็มไปด้วยความกาว มาพร้อมกับความสดใสของวัยหนุ่มสาว แต่ถ้าหากมองลึกลงไปยังเนื้อเรื่องหลักของเกม หรือ lore ของตัวเกม เกมนี้จะแฝงไปด้วยความเกลียดชัง ความขัดแย้ง หรือแม้กระทั่งความสิ้นหวังของเหล่านักเรียนอยู่ในหลายรูปแบบ แต่ด้วยการออกแบบของผู้พัฒนาที่ไม่ค่อยจะเปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับโลกของตัวเกมออกมามากนัก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ว่าทำไมไม่มีผู้ใหญ่คนไหนเลยในคิวโวทอสเป็นมนุษย์ธรรมดายกเว้นเซนเซ หรือจะเป็นเรื่องราวของโรงเรียนแต่ละแห่งที่ไม่มีแม้กระทั่งอาจารย์สอนหนังสือ แต่ก่อนจะไปถึงส่วนนั้นเรามาทำความรู้จักกับคิโวทอสเมืองแห่งการศึกษา จุดเริ่มต้นของเรื่องราวต่างๆในโลกของเกม Blue Archive กันก่อน สวัสดีครับ ผมโอ๊ตเวอร์ ในคลิปนี้จะขอวิเคราะห์เจาะลึกโครงสร้างขนาด รูปแบบการปกครอง รวมถึงระบบการเงินของคิโวทอส โดยข้อมูลทั้งหมดจะเป็นข้อมูลที่รวบรวมมาจากหลายส่วนทั้งตัวเกมและข้อมูลของเกม รวมถึงยังมีข้อมูลหลายส่วนที่ยังคงเป็นเพียงทฤษฎีอยู่ นั้นฟังหูไว้หูนะครับ หากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ครับ ถ้าหากใครชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กด sub กำลังใจให้ผมด้วย เชิญรับชมรับฟัง Enjoy ครับ ในเมืองคิโวโทสมีการแบ่งออกเป็นหลายเขต บางเขตปกครองตนเอง บางเขตที่ไม่ใช่เขตปกครองตนเองก็จะถูกจัดการโดยรัฐบาลกลาง แต่ขนาดของคิโวโทสนั้นดูจะใหญ่เกินกว่าที่เราจะเรียกว่าเมือง ด้วยการที่แต่ละเขตดูเหมือนจะมีขนาดเท่ากับเมือง หมายถึงถ้าเทียบกับโลกจริงอะนะ แต่ด้วยการ reference โครงสร้างที่น่าจะมาจากของเกาหลี ที่ใช้เขตต่างๆเพื่อแบ่งเมืองใหญ่ และแน่นอนว่าเมื่อเขตปกครองตนเองมีอำนาจในการดำเนินการด้วยตัวเองแล้ว ก็ย่อมส่งผลให้ระบบค่อนข้างเปราะบาง ถ้าหากรัฐบาลกลางไม่สามารถควบคุมได้อย่างทั่วถึง เหมือนอย่างที่ประธานองค์การนักเรียนได้หายตัวไป ก็ส่งผลให้คิโวโทสนั้นตกอยู่ในความวุ่นวายสำหรับคำถามที่ทุกคนสงสัยว่าคิโวโทสนั้นใหญ่แค่ไหนคำตอบคือยังไม่มีการบอกจากผู้พัฒนาอย่างชัดเจนครับ ได้แค่คาดเดาจากข้อมูลภายในเกม หลักๆก็มาจากคำพูดสายสัมพันธ์ของชิโรโกะนักปั่น ที่ได้บอกว่าโดยปกติแล้วเธอจะปั่นจักรยาน 4,000 กิโลเมตรภายใน 3 วันนะ3 วัน จะแรงเยอะอะไรขนาดนั้นนะลูก แล้วก็ยังได้บอกอีกว่าถ้าปั่นข้ามเหนือใต้คิโวโทสต้องใช้เวลาหลายเดือน จากข้อมูลดังกล่าวถ้าเราคำนวณแบบคร่าวๆ ถ้าสมมติว่าหลายเดือนของชิโรโกะหมายถึง 3 เดือน ถ้าเดือนหนึ่งปั่น 20 วัน ก็จะได้ระยะทางเท่ากับ 26,660 กิโลเมตร 3 เดือนก็จะประมาณ 80,000 กิโลเมตร ซึ่งระยะทางแค่เดือนเดียวก็มากกว่าระยะกระจัดจากแคนาดามาถึงบราซิลถึง 3 เท่า จากข้อมูลนี้ทำให้เราสามารถประมาณได้ว่า ขนาดของคิโวทอสนั้นใหญ่กว่าโลกเราด้วยซ้ำแต่ว่า ถ้าคุณเล่นในเวอร์ชันภาษาอังกฤษ ชิโรโกะจะใช้คำว่า complete lap around kivotos หมายความว่าวนรอบ kivotos ทำให้ขนาดที่คำนวณจะไม่ตรงกับภาษาไทย ถ้าให้คำนวณจากภาษาอังกฤษแบบคร่าวๆ ขนาดของคิโวทอสก็น่าจะประมาณขนาดของอเมริกากับแคนาดารวมกัน แต่ด้วยความที่ข้อมูลนี้มาจากในเรื่องความสัมพันธ์ มันก็อาจจะเป็นแค่มุกขำๆที่ผู้พัฒนาใส่มาก็ได้ครับ อย่าซีเรียสมาก เอาเป็นว่าในเรื่องหลักไม่มีการบอกชัดเจนแล้วกันครับ นอกจากนี้ยังมีข้อมูลที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่ง ถ้าคุณส่งจดหมายให้ชิโรโกะในอีเวนต์วาเลนไทน์ ชิโรโกะจะบอกกับเซนเซว่า ถ้าหลงทางในอาบิดอสแค่เดิน 50 กิโลเมตรไปทางไหนก็ได้ จะพบกับตัวเมือง ด้วยคำพูดนี้ทำให้เราคาดการณ์ได้ว่า ขนาดของอาบิดอสน่าจะมีรัศมีมากกว่า 50 กิโลเมตร และทำให้เรารับรู้โครงสร้างของเขตว่า เขตเขตหนึ่งไม่ได้มีแค่เมืองใหญ่เพียงอย่างเดียว แต่จะมีส่วนที่เป็นชนบทและสถานีต่างๆ กระจายอยู่ทั่วเขต หลักฐานที่สนับสนุนเรื่องนี้ก็มีอยู่ในเนื้อเรื่องหลักไม่ว่าจะเป็น พื้นที่ทะเลทรายในอาบิดอสที่มีทางรถไฟและถนนก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์พายุทะเลทราย หรือจะเป็นซากปรักหักพังในเขตของมิเลเนียม คิโวทอสมีระบบการปกครองแบบสหพันธรัฐ ในคิโวทอสจะมีองค์การนักเรียน General Student Council หรือ GSC ในฐานะรัฐบาลกลาง โรงเรียนแต่ละโรงเรียนจะมีอำนาจในการควบคุมเขตตนเองอย่างเบ็ดเสร็จ โดยมีชมรมต่างๆในโรงเรียนก็จะเป็นเหมือนตัวแทนของรัฐบาลท้องถิ่น คอยทำหน้าที่ให้บริการสาธารณะต่างๆ ยกตัวอย่างให้ง่ายที่สุดน่าจะเป็น Trinity เพราะตัวเซนเซจะได้คลุกคลีกับการบริหารจัดการของโรงเรียนนี้มากกว่าที่อื่นๆ ถ้าให้ยกตัวอย่างโรงเรียนที่ใกล้ล่มสลายอย่างอาบิดอสที่มีกันอยู่ 5 นอเนี่ยก็คงจะฮาไปหน่อย ในโรงเรียน Trinity จะมีสภาน้ำชาทำหน้าที่เป็นสภานักเรียนสำหรับกิจการภายในโรงเรียน หรือจะบอกว่าเป็นรัฐบาลสำหรับทั้งเขต Trinity เลยก็ว่าได้ จากนั้นจะมีชมรมทวงความยุติธรรม ทำหน้าที่หลักเป็นกองกำลังในการรักษาความสงบเรียบร้อยและความปลอดภัยของประชาชนส่วนใหญ่ โดยจะเน้นเฉพาะในเขต Trinity นอกจากนี้ก็จะมีชมรมต่างๆที่มีอิทธิพลต่อรัฐบาลและดูแลบริการในด้านอื่นๆ ตัวอย่างเช่น ชมรมอัศวินบรรเทาทุกข์ที่ทำหน้าที่ให้บริการด้านสาธารณสุข ดูแลผู้บาดเจ็บจากเหตุการณ์ต่อสู้ ยกเว้นท่านประธานชมรมที่ดูจะมีแนวคิดในการตัดไฟแต่ต้นลม เลยเน้นบวกไม่เน้นรักษา และก็แน่นอนว่าไม่ใช่ทุกชมรมที่จะไปเกี่ยวข้องกับรัฐบาล เป็นแค่ชมรมทั่วไปเหมือนอย่างในชีวิตจริง ตัวอย่างก็ชมรมชิมอาหาร ที่เป้าหมายของชมรมก็ ไปลองเล่นในเรื่องเสริมดูแล้วกันครับ จากโครงสร้างทั้งหมดที่กล่าวมาข้างต้นจะเห็นได้ว่า ระบบการบริหารต่างๆจะทำงานคล้ายกับหลายๆประเทศในโลกจริง ส่วนที่ผมยังสงสัยอยู่ก็คือ ถ้าเรียนจบแล้วนักเรียนไปไหนต่อ เพราะผมไม่เห็นนักเรียนที่จบการศึกษาแล้วมาทำงานใน kivotos เลย อันนี้อาจจะต้องรอในเรื่องกันต่อไป หรือถ้าผมพลาดก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้ครับ มาต่อกันที่องค์การนักเรียนในฐานะรัฐบาลกลาง เรายังไม่รู้อะไรมากในเชิงของการมีอำนาจเหนือเขตปกครองตนเองมากแค่ไหน แต่จากการสังเกตพบว่าองค์การนักเรียนจะมีนโยบายที่จะไม่เข้าไปยุ่งกับปัญหาภายในของแต่ละเขต ส่วนใหญ่จะเน้นไปที่การจัดการปัญหาความสัมพันธ์ระหว่างเขต อ้างอิงจากที่ประธานองค์การนักเรียนเข้าไปเกี่ยวข้องกับสนธิสัญญาเอเดนในฐานะคนกลางระหว่างทรินิตี้และเกนา ในส่วนของเขตที่ไม่ได้อยู่ภายใต้เขตปกครองของโรงเรียนต่างๆ เขตเหล่านี้จะถูกจัดการโดยองค์การนักเรียน และก็ยังมีบางโรงเรียนที่ไม่ได้มีหน้าที่ควบคุมเขต ยกตัวอย่างก็สถาบันฝึกตำรวจวากิลี่ ที่ไม่ได้มีโครงสร้างคล้ายกับโรงเรียนจากเขตปกครองตนเอง แต่จะมุ่งเน้นไปที่การให้บริการด้านความปลอดภัยให้แก่เขตที่อยู่ภายใต้องค์การนักเรียน หรือก็คือตำรวจประจำคิวอาโทนั่นแหละครับ ถึงแม้ว่าส่วนใหญ่จะจัดการปัญหาไม่ได้ก็เถอะนะ ในเรื่องของ black market หรือตลาดมืด การที่ black market ตั้งอยู่ท่ามกลางเขตปกครองตนเองนั้น ส่งผลให้ไม่สามารถถูกตรวจสอบได้ง่ายๆ เพราะการที่จะยกกำลังคนมาตรวจสอบ black market ที่อยู่ใกล้เขตอื่นๆ มันอาจจะทำให้เกิดความขัดแย้งระหว่างเขตได้ หรือถ้าจะให้วาคิลี่เข้ามาตรวจสอบ ก็อาจจะทำให้เกิดข้อพิพาทระหว่างองค์การนักเรียนกับเขตปกครองตนเองได้ แล้วก็นอกจากวาคิลี่ที่คอยดูแลความสงบภายในคิโวทอส ก็ยังมีกำลังพิเศษที่ถูกฝึกมาเพื่อปกป้องคิโวทอสจากภัยอันตรายภายนอก นั่นก็คือสถาบัน SRT แต่ในเรื่องบท 4 ช่วงต้น โรงเรียนนี้ก็ได้ถูกปิดตัวไปแล้ว ก็เลยไม่แน่ใจว่างั้นใครจะปกป้องคิโวทอสจากภัยอันตรายภายนอก ว่าแต่ว่าภัยอันตรายภายนอกนี่คืออะไรนะ ผมยังอยู่ช่วงต้นบท 4 อยู่เลย ดังนั้นเพิ่ง spoil นะครับ ถ้ามันมีการเฉลยออกมาแล้ว ขอบอกไว้ก่อนว่าใน part นี้จะเป็นสิ่งที่ commu ต่างชาติเขาสังเกตและสรุปมา ผมเห็นว่าน่าสนใจดีก็เลยเอามาสรุปให้ฟังกันแบบคร่าวๆ ถ้าเราอ้างอิงการหารายได้ของรัฐบาลในโลกจริง เทียบกับโรงเรียนที่มีเขตปกครองตนเอง และองค์การนักเรียน ก็จะแบ่งได้หลายรูปแบบเช่น การเก็บภาษี คือภาษีประเภทใดก็ตามที่พลเมืองของรัฐต้องจ่าย ไม่ว่าจะเป็นภาษีรายได้ภาษีที่ดิน แต่พวกนักเรียนต้องจ่ายด้วยไหมอันนี้น่าจะไม่นะ ค่าบริการของรัฐ คือเงินที่เรียกเก็บจากบริการของรัฐ เช่น ความปลอดภัยสาธารณะ สาธารณสุข เป็นต้น ธุรกิจที่รัฐบาลเป็นเจ้าของ เกี่ยวข้องกับรายได้จากธุรกิจที่อยู่ภายใต้การควบคุมของรัฐบาล และไม่เกี่ยวข้องกับบริการสาธารณะ เช่น มิเลเนียมมีการจำหน่ายและบำรุงรักษาอุปกรณ์ วิกิยาโคจัดการธุรกิจเกี่ยวกับการท่องเที่ยว การกู้เงินและการร่วมลงทุน เป็นการขอยืมเงินหรือร่วมลงทุนกับกิจการที่ไม่เกี่ยวข้องกับโรงเรียน ยกตัวอย่างเช่นอบิดอสที่ไปกู้เงินจากสินเชื่อไคเซอร์ ในส่วนของการบำรุงรักษาพื้นที่สาธารณะ ถ้าหากไม่ใช่เขตปกครองตนเองก็จะได้รับทุนจากองค์การนักเรียน แต่ถ้าหากเป็นพื้นที่ในเขตปกครองตนเองก็จะจัดการโดยโรงเรียนที่ควบคุมเขตนั้นๆ จากที่ผมเล่ามาอย่างยืดยาวสามารถสรุปแบบสั้นๆ ได้ดังนี้ ระบบการจัดการในคิโวทอสจะเป็นเหมือนประเทศมากกว่าเมือง ขนาดของคิโวทอสน่าจะประมาณอเมริการวมกับแคนาดา จากเวอร์ชันอิงนะ ของไทยมันดูเวอร์ไปหน่อย ระดับการปกครองในคิโวทอสที่ทำหน้าที่ในการบริหาร จะมีแค่โรงเรียนที่มีเขตปกครองตนเองกับองค์การนักเรียน แต่ละเขตของคิโวทอสจะประกอบไปด้วยเขตเมืองที่มีพื้นที่ชนบทและธรรมชาติล้อมรอบ คิโวทอสจะมีรูปแบบการปกครองแบบสหพันธรัฐ และย้ำกันอีกครั้งนะครับว่าข้อมูลส่วนใหญ่มาจากการสังเกตของทาง commu ที่มีการนำมาวิเคราะห์และตีความกันเอง ไม่ได้มีการ confirm จากทาง Official แต่อย่างใด ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปวิเคราะห์เจาะลึกโครงสร้างของคิโวทอส ด้วยความที่เกมนี้แฝง lore ของเกมไว้ตามบทพูดที่ค่อนข้างจะกว้าง ทำให้ต้องอาศัยการคาดเดาและตีความเยอะมาก ถ้าผมพลาด detail ส่วนไหนไปหรือพูดอะไรผิดไปก็สามารถคอมเมนต์แบ่งปันกันไว้ได้ครับ หากใครชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจให้ผมด้วยสำหรับวันนี้ลาไปก่อน bye